รวมแล้วกว่า สองแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อย ล้านบาท แล้วก็มีแนวโน้มจะ สูงมากขึ้น การกู้เงินและการสร้างหนี้สาธารณะ ในช่วงอายุรัฐบาลผม แปด ปีนั้นมีการกู้เงินมาลงทุนภาครัฐได้มากที่สุด และเป็น แปด ปีที่มีการชำระหนี้ในอดีตสูงที่สุด นับตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด จนถึงปัจจุบัน รัฐบาลผมได้มีการชำระหนี้สาธารณะไปแล้วกว่า สองจุดหก ล้านล้านบาท รวมต้น เงินกู้และดอกเบี้ย และเป็นยอดชำระหนี้มากที่สุดเมื่อเทียบกับรัฐบาลในอดีตที่ผ่านมา และในมูลหนี้เหล่านั้น รวมถึงหนี้ที่เกิดความเสียหายในบางโครงการของรัฐบาลก่อนหน้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วย การลงทุนเพื่ออนาคตนั้นถือว่ามากที่สุด หลักฐานก็มีให้เห็นให้ใช้ให้สัมผัส นะขอให้ท่านออกมาจากมายาคติของท่าน เปิดตาเปิดใจเปิดหูของท่าน ท่านเห็นว่าเงินกู้ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง หกสิบห้า นั้น ผมได้นำไปสร้างชาติวางรากฐานอนาคตใน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า โครงการ มูลค่ารวม สองล้าน สองจุดหกหก ล้านล้านบาท เป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ รถไฟฟ้า รถไฟความเร็วสูง รถไฟทางคู่ บ้านเอื้ออาทร โรงงานผลิตยา ปรับปรุงระบบไฟฟ้า ประปา พลังงานเป็นต้น เห็นผลเป็นรูปธรรมแล้ว เจ็ดสิบห้า โครงการ อยู่ระหว่างดำเนินการอีก หนึ่งร้อยสี่ โครงการ นะครับ ที่ผ่านมา ก็ทราบดีอยู่แล้วนะ เพราะนั้น ก็อยากจะกราบเรียนให้ทราบเท่านั้นเองอะนะ ไม่มาโอ้อวดพูดคุยโม้อะไร ให้ทุกคนเขาหมั่นไส้อยู่แล้ว ในเรื่องของการฟื้นตัวเศรษฐกิจเรื่องโควิด เกิดจากความร่วมมือของคนไทยทั้งประเทศแม้บางคนจะไม่เห็นด้วยวัคซีนนี้ก็ไม่ดียี่ห้อนั้นก็ไม่ใช่ ผมเห็นฉีดทุกคนน่ะ นะ ก็เกิดจากความร่วมมือคนไทยทั้งประเทศ ปีแรกระดับสองของโลก ความร้ายแรง อันดับหนึ่งของเอเชีย เราสามารถฟื้นตัวได้ดีเป็นอันดับหกของโลก และอันดับหนึ่งของเอเชีย เอเชีย มีการบริหารจัดการโรคระบาดด้านสุขภาพได้ดีที่สุด เป็นอันดับห้าของโลกที่มีความมั่นคงทางสุขภาพ องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้เลือกประเทศไทยเป็นหนึ่งในสี่ประเทศจากทั่วโลก และเป็นประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในการดำเนินการโครงการโครงการกลไกทบทวนการเตรียมความพร้อม กรณีภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขและสุขภาพทั่วหน้า และถอดบทเรียนความสำเร็จจากการรับมือวิกฤตโควิด นอกนั้นประเทศไทยได้รับเลือกให้เป็นที่ตั้งสำนักงานเลขาธิการของศูนย์อาเซียน ในด้านการรับมือกับภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขและโรคอุบัติใหม่ แอคฟีด นะครับ ส่งเสริมโอกาสให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์และสาธารณสุขแห่งหนึ่งในโลก และที่ไปไปไกลกว่านั้นคือตลาดอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในอนาคต ในการนำพาบ้านเมืองในช่วงวิกฤตต่างๆนั้นผมได้พยายามดึง ความสามัคคีจากคนในชาตินะครับให้ให้ให้มาร่วมมือกันเพื่อเอาชนะสงครามโควิดได้อย่างงดงามและนานาชาติก็ชื่นชม การท่องเที่ยวในปีในปีหกสี่หลังเปิดประเทศอย่างเป็นระบบนักท่องเที่ยวต่างชาติกลับเข้ามาประเทศตามเป้าหมายสิบล้านคน นะครับ ถึงแม้ว่าหลายประเทศนั้นจะยังซบเซาเศรษฐกิจยังโลกยังถดถอยคราวนี้ก็ตัวเลขเพิ่มไปใกล้ยี่สิบล้านคนเข้าไปแล้ว มันไม่ดีตรงไหนอ่ะ นะหาที่ดีๆดูบ้างมันก็ได้ชื่นตาชื่นใจไปไม่ดีก็แก้กันไป นะ เรามีรายได้จากกิจกรรมต่างๆรวมถึง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาทนะครับนี่ยังไม่นับรวมชาวจีนที่ยังคงปิดประเทศและทยอยเข้ามาอยู่และให้กำหนดให้ไทยเป็นประเทศแรกๆที่จะส่งคนเข้ามาในระดับกรุ๊ปทัวร์ นะปีหกคาดว่าจะมีคนทั้งหมดประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า ล้านคนมาท่องเที่ยวมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างธุรกิจบริการ ธุรกิจอาหารธุรกิจท่องเที่ยวอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับ ในการลงทุนอื่นๆนั้นท่านต้องมองด้วยว่าเอ๊ะทำไมประเทศไทยไม่ด้อยกว่าประเทศนั้นกว่าประเทศนี้สิ่งแรกท่านต้องจับมาก่อนก็คือว่าเขาปกครองด้วย ระบอบอะไร เขามีอำนาจมากแค่ไหน ผมก็พยายามใช้อำนาจให้อยู่ในกรอบเท่านั้นเอง นะครับแต่เขาทำได้หมดทุกอย่างอ่ะ เขาไม่ได้มี